อ่าอันนี้เป็นเฟซหลักของผมเนาะเป็นภาษาไทยเลยบังวุดภูเก็ต จี พี เอส ตกปลานะครับเวลาทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์ผมมักจะออกเรือทำข้อมูลติดต่อไม่ได้เนาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก นะครับต่อทางเพจเรื่องของเพจของผมเนาะใช้เป็น Bw Phuket นะครับ Bw Phuket จี พี เอส ตกปลาก็จะเป็นเพจของผมเช่นกันก็จะมีสองช่องทางนะครับในสื่อของ Facebook และเพจนะครับ
ไฟฟ้าเข้าถึง
ไฟฟ้าเข้าถึงอ่านะครับวันนี้วันหยุดนะครับก็พาหลานๆมานั่งช่วยโบกรถให้นะครับก็ลากนะครับลากไปเข้าอู่ไปอู่ที่เริงวารีนะไปรบกวนทางอู่ให้ช่วยทำให้เนาะ ขอบคุณทางช่างเมย์นะครับที่จัดการเอาเครื่องออกให้เนาะ น่าจะระยะหนึ่งเพราะได้ข่าวว่าเนี่ยต้องรื้อเยอะก็เลยก็กะรื้อให้แข็งแรงเพราะว่าเดิมๆเรือลำนี้มันออกแบบมาไซส์นี้ประมาณเครื่องหกสิบเจ็ดสิบนะฮะแต่ผมมาใส่ร้อยแล้วเบรกโดดเยอะมันก็เรื่องปกติเนาะที่มันจะต้อง อ่ามีบาดแผลกันบ้างนะครับ ฉีกนะครับ นี่ก็ฉีก ถามว่าแข็งแรงไหมผมว่ามันแข็งแรงมากแล้วนะแต่ว่าด้วยโหลดด้วยระยะทางด้วยขนาดของเครื่องที่จากเดิมสเปคมันหกสิบเจ็ดสิบผมมาใส่ร้อยเหลือๆไว้ก่อนทุกอย่างมันต้องสมดุลมากกว่าเนาะก็เลยพาหลานๆมาช่วยช่วยโบกนะครับนี่คือการซ้อมนะครับคือตอนนี้คือป้ายป้ายยาแล้วครับว่าเรือเสร็จจะพาไปแต่ว่าเรือมันเล็กอาจจะไปใกล้ๆได้ไปใกล้ได้ไปแถววิ่งไปกระบี่ก็ได้ไม่ไม่ไม่ต้องไกลมาก อ่าเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวก็ลากกันต่อเอาเดินทางเดินทางเล่นรถดีอย่าเล่นในรถนะ สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าตอนนี้เรามาสู่ของอู่ต่อเรือเริงวารีนะครับอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับอยู่อ่าปารายถ้าเกิดมาก็คืออยู่ทางสวนสัตว์ปารายที่นี่จะเป็นการต่อเรือนะครับซ่อมบำรุงด้วยนะครับก็เป็นอู่เรือไฟเบอร์นะครับอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับของบริษัทเริงวารีก็จะมีพื้นที่นะครับ นะครับอย่างนี้เต็มรูปแบบนะครับเป็นงานไฟเบอร์เต็มระบบนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเป็นทางภูเก็ตเขาจะก็คือหนึ่งเป็นอู่ต่อเรือหลักๆในภูเก็ตที่ทำเป็นของบริษัทเริงวารีก็คือเรือการขนส่งโดยสารนักท่องเที่ยวที่นี่เป็นอู่หลักในภูเก็ตเลยก็ว่าได้นะครับก็มีการต่อเรือขนส่งโดยสารนะครับ หรือเรือตกปลาก็ตามก็จะมีเรือตกปลาที่จะ เดินทาง ไปวันนี้หนึ่งลำเรียบร้อยแล้วหนึ่งลำนะครับตอนนี้ลองความเร็วแล้ว top speed ได้ประมาณสามสิบเจ็ดนอตกับลำนี้นะครับลำนี้ เป็นงานไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับขึ้นเอฟเอทุกอย่างนะครับส่วนของผมนี่ก็คือมามาเก็บนะครับ ท้ายฉีกนะครับคุยกับช่างแล้วต้องตัดท้ายออกหลายหลายอย่างเพื่อจะแก้ให้มันแข็งแรงขึ้น นะครับ ในพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับก็คือผมก็ต้องมารบกวนพื้นที่นะคือ อนุเคราะห์ของโกหมูเพื่อจะทำเรือลำนี้เดี๋ยวทำการตีราคาขึ้นมานะครับ ดูพื้นที่ในในในอู่นะครับอ่าลำนี้นะครับของบังท่านหนึ่งผมรู้จักครับอยู่สตูล นะครับบังไฟรุตอ่าครับ ครับงานเรือนี่ก็ขึ้นมาอีกสองสามลำมีจองมาแล้วสามารถนะครับทักเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลลงรายละเอียดอีกทีนะครับในการเผื่อท่านสนใจในการเรือต่อเรือไฟเบอร์ที่ได้มาตรฐาน นะครับเดี๋ยวฟังฟังเสียงด้านข้างนะครับ ความแข็งแรงครับนี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับงานไฟเบอร์ มีท้อง นะครับ อ่า top speed ประมาณอ่าสามสิบเจ็ด สามสิบแปดน็อตนะครับลำนี้อ่าใช้จออุปกรณ์ของการมินนะครับ ก็มีงานสเลดทางอู่ก็รับทำทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็มีทีมเรียบร้อยนะครับหรือเรือขนส่งโดยสารนะครับที่ต่อไปในหลายๆจังหวัดทางอันดามันก็จะต่อจากที่นี่นะครับก็คือของเริงวารีนะครับ มีพื้นที่ใหญ่กว้างขวางมากอยู่ด้านนอกนู้นนะครับ ก็จะมีแบบนะครับเยอะมาก ต้องการต่อเรือใหม่จะเป็นเรือขนส่งโดยสารเรือตกปลามาคุยรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้อีกทีนึงนะครับ สอบถามเข้ามาได้เนาะนี่ลักษณะของแบบต่างๆนะครับ งานไฟเบอร์นะครับแต่ก่อนก็เป็นงานเรือไม้ตอนนี้เป็นปัจจุบันนี้เป็นงานเรือของไฟเบอร์นะครับมีเทรลเลอร์ นะครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูด้านในนะครับ ก็พาหลานมาด้วยนะครับเด็กมันอยากรู้อยากเห็นนะครับก็ผมก็เลยพยายามลากเข้ามาให้มาดูเรื่องของงานเรืองานตกปลา นะครับ นะครับงานสเลดนะครับ งานสเลด พื้นที่กว้างขวางสะอาดมากเรียบร้อยมากนะครับ เผื่อท่านต้องการต่อเพื่อเรือตกปลาเรือส่งโดยสารเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดเบอร์โทรไว้อีกทีนึงเนาะครับผมดูตอนนี้คือเป็นเรือตกปลาต่อขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ อ่า ครับงานครับนี่ครับงานฝีมือครับงานฝีมือ จะเป็นเรือตกปลานะครับใช้ทางอ่าวไทยอันดามันก็ตามก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เนาะก็จะมีแบบมาคุยแล้วเราต้องการเรือไซส์ประมาณกี่ฟุตนะครับ อ่าเพื่อตอบโจทย์ว่าจะเล่นทางอ่าวไทยนะครับหรือเล่นอันดามันอย่างเช่นลำลำนู้นต่อมาก็จะมีคลิปนะครับลุยคลื่นเม็ดกว่าๆซัดได้เลยไม่ต้องยกนะครับ ก็จะมีเรือต่ออันนี้กำลังทำทำป้อมอยู่นะครับ ก็อีกลำหนึ่งกำลังขึ้นอยู่นะครับ ก็คือชื่อบริษัทเริงวารีนะครับเป็นบริษัทเก่าแก่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็จะมีการต่อเรือขึ้นมานะครับ อ่ามีพื้นที่มากครับเรือหลากหลายมากนะครับเรือ ถึงแม้ในยุคโควิดนี้ก็จะมีการต่อเรือนะครับเป็นอู่ที่เก่าแก่มากในจังหวัดภูเก็ตนะครับ มีพื้นที่กว้างขวางมากนะครับโดยตัวทีมหัวหน้าช่างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูดูอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าอย่างเช่นลำนี้นะครับ อ่าลำนี้ก็เรียบร้อยดูครับดูลักษณะของท้องเรือนะครับในการเฉียนคลื่นนะครับแต่ผมเองยังไม่มีความรู้ทางด้านนี้มากเนาะแต่ให้เห็นลักษณะเอาเอาเรื่องของพื้นฐานที่พอจะรู้บ้างเอาอย่างเช่นนี่ครับฟังเสียงครับ ปังปังเลยนะครับซัดได้เต็มที่นะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรือเราลุยขึ้นในเครื่องกำลังม้าหลายๆตัวท้องต้องแข็งแรงนะครับ อ่าครับแล้วก็มาอีกพื้นที่หนึ่งนี่กำลังทำอยู่กำลังขึ้นแบบอยู่ครับเตรียมงานกันอยู่นะครับ ก็จะมีหลายโรง มากครับมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้รู้จักกับน้าหมูก็ระยะหนึ่งแล้วนะครับมีพื้นที่หลากหลายครบรูปแบบในการตัดต่างๆเครื่องมือครบครันนะครับเทคโนโลยีถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันโลกอยู่นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวต้องนู้นนะ อ่าพื้นที่มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมนะครับ อ่าลำนี้ก็เตรียมการเตรียมการกันอยู่เนาะ อ๋อพื้นที่กว้างขวางมากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเบอร์โทรต่างๆเนี่ยผมจะลงข้อมูลให้เนาะหรือสอบถามผมเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะให้คุยตรงกับผู้ดูแลตรงนี้ว่าท่านต้องการสเปคไหนแบบไหนนะครับแขวนเครื่องอะไรยังไงจบครบที่งานไฟเบอร์ที่บริษัทเริงวารีสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับผม